ปรับใจไงเมื่อเผชิญปัญหานะครับ วันนี้ผมหยิบหนังสือ เล่มเก่านะ ผมว่าเก่าแล้วของพี่นิ้วกลมนะครับ ชื่อว่าแล้วชีวิตก็บอกเราว่านะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆยังหาซื้อได้เนี่ยก็ลองไปหาดูนะ มันเป็น หนังสือแบบจะเรียกว่าแนวความเรียนก็ได้นะครับ เพราะว่า ในหนังสือจะมีหัวข้อต่างๆนะครับ ซึ่ง ผมจะเจาะไปที่ ทุกบทความที่พี่นิ้วกลมเขาพูดถึงปัญหานะครับ ซึ่งผมว่าน่าสนใจมากกับวิธีคิดของเขานะครับ โอเค อันแรกนะที่ผมชอบนะครับ ก็คือ เขาบอกว่าเดี๋ยวสักครู่นะเพื่อนๆ เปิดไฟนะครับ ฟังพอดแคสต์นี้ทำไมไม่จัดการให้มันเรียบร้อยก่อนนะ เดี๋ยวก็กินน้ำเดี๋ยวก็เกิดไฟ <laughs> ผมอยากให้มันรู้สึกมันสดนะครับ ให้มันสดไม่ต้องมีตัดไม่ต้องมีอะไรทั้งนั้นให้มันดูธรรมชาติที่สุดนะครับ โอเค มา อันแรกปัญหาโตตามตัวนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าโตขึ้นเนี่ยปัญหามันขนาดใหญ่มันก็จะ <coughs> เอาใหม่นะครับ โตขึ้นปัญหาก็ขนาดใหญ่ขึ้นตามไปด้วยนะครับ ดูเหมือนว่าชีวิตเนี่ยมันอนุญาตให้เราเจอปัญหาที่ใหญ่ขึ้น เท่าที่เราจะมีแรงรับมือไหวนะครับ โตขึ้นความรับผิดชอบก็เพิ่มมากขึ้น เมื่อสิ่งที่รับผิดชอบเกิดปัญหาก็มันก็เลยมีขนาดใหญ่ขึ้นตามไปด้วยนะครับ ดังนั้นเมื่อโตขึ้นน่ะก็มีสติปัญญาที่ดีขึ้น มากขึ้นรอบคอบสุขุมแล้วก็อดทนมากขึ้น กระทั่งรู้จักปล่อยวางมากขึ้น ควบคุมทุกสิ่งน้อยลง เห็นปัญหาเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตมากขึ้นนะครับ ประสบการณ์เผชิญปัญหาที่ผ่านมาตั้งแต่เล็กจนโตขนาดเล็กจนใหญ่ ค่อยๆทำให้เราเคยชินกับปัญหานะครับ ยอมรับเมื่อมันเกิดขึ้น รู้ว่าจะจัดการกับมันอย่างไร รวมถึงทักษะสำคัญที่สุดก็คือ แยกแยะออกว่าปัญหาไหนที่แก้ได้ ปัญหาไหนแก้ไม่ได้ ปัญหาไหนอยู่ในขอบข่ายอำนาจหน้าที่เรา ปัญหาไหนที่เราทำอะไรกับมันไม่ได้ แล้วเลือกแก้ให้ดีที่สุดในจุดที่สามารถ ซึ่งโตขึ้นเนี่ยเราก็จะชินกับปัญหาเล็กใช่ไหม ก็เลยรู้สึก จึงรู้สึกแต่เมื่อตอนที่มีปัญหาใหญ่นะครับ แต่ละปัญหาก็จะหล่อหลอมให้เราโตขึ้นอีกนะครับ แกร่งขึ้นอีก แต่ใช่ว่าปัญหามันจะหมดไปนะ เมื่อชีวิตเห็นว่าเรารับมือกับปัญหาที่หนักขึ้นได้ มันก็จะโยนสิ่งนั้นใส่เราเสมอ เราโตขึ้นผ่านการแก้ปัญหาที่ใหญ่ขึ้น แล้วเราจะรับผิดชอบได้มากขึ้นครับ รวมถึงฝึกฝนจิตใจให้ไม่ไหวคลอนได้มากขึ้น แต่บางปัญหาอาจจะใหญ่จนรู้สึกไม่สามารถรับมือได้ ทุกครั้งที่เจอปัญหาแบบนั้นเนี่ย เราจะพบอีกสิ่งในชีวิตนั่นก็คือมือของผู้คนจำนวนหนึ่งนะครับที่รักเรา แล้วก็ยื่นเข้ามาช่วยแบ่ง รับน้ำหนักของปัญหา นาทีนั้นเราจะพบเพื่อนที่ดี พี่ที่รัก น้องที่เข้าใจ มิตรสหายที่แท้จริง แล้วเราจะโตขึ้นอีกครั้งผ่านมิตรภาพนะครับ บางครั้งชีวิตก็โยนปัญหาขนาดยักษ์เข้ามาเพื่อให้เราได้รู้ว่าเราสามารถฝ่ามันไปได้เพียงลำพังหรือไม่ หรือว่าปัญหานั้นทำให้เราลดตัวตนลง แล้วก็เปิดทางให้มิตรจิตมิตรใจของคนทั้งใกล้และไกลได้ทำหน้าที่ บางครั้งเราอาจจะแพ้ก็เป็นได้นะครับ แต่ว่าเราจะได้รับบทเรียนในท้ายที่สุดอยู่แล้ว แล้วความรักที่ไม่เคยเห็นในห้วงยามนั้นก็จะปรากฏนะครับยามที่มืดที่สุดแสงสว่างที่ส่องมาตลอดจะชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับแล้วเราก็จะผ่านไปอีกครั้ง แต่คราวนี้ผู้คนอีกหลายคนที่อยู่ข้างกันแล้วก็ผ่านปัญหานี้ไปพร้อมกับเรานะครับไม่ว่าจะแก้ได้หรือไม่ก็ตามพรุ่งนี้ยังมีให้เริ่มต้นใหม่พร้อมกับใครบางคนที่เรามั่นใจแล้วว่าความรักของเขาคือความจริงนะครับ ด้านสว่างของปัญหาคือมันเปิดทางให้เราได้มองเห็นความรัก ซึ่งพี่นิกรมก็ได้สื่อนะครับที่พอยต์หลักๆก็คือเวลาเราเผชิญปัญหาเราจะเจอคนที่เขารักเรายื่นมือมาช่วยหรือแม้กระทั่งบางทีเราอาจจะอีโก้ไง อีโก้แบบ บางทีไม่อีโก้หรอกบางทีเราอยากจะแก้ปัญหาด้วยตัวเองใช่ไหมครับแต่ว่าณตอนนั้นนะถ้าคนที่เราไม่คาดคิดว่าเขาจะช่วยเราหรืออะไรเงี้ยหรือเราไม่ได้คิดมาก่อนเนี่ยเขาอาจจะยื่นมือมาช่วยเราแล้วเราก็จะได้เห็นความรักของเขาจริงๆนะว่าเมื่อเราเจอปัญหาแล้วก็มีมือเขายื่นมาช่วยนะครับแต่สิ่งที่ผมอยากให้โฟกัสจริงๆก็คือ แยกแยะให้ออกนะครับว่าปัญหาไหนแก้ได้อันนี้ผมว่าสำคัญอันไหนแก้ได้ อันไหนแก้ไม่ได้อันไหนอยู่ในอำนาจหน้าที่เราที่เราสามารถทำได้ แล้วปัญหาไหนที่เราทำอะไรกับมันไม่ได้แต่ว่าสุดท้ายเราก็แก้ให้ดีที่สุดเท่าที่เราทำได้ นั่นก็ถือว่าจบในสิ่งที่เราสามารถทำได้แล้วหลังจากนั้นมันจะเกิดอะไรขึ้น ก็ปล่อยมันไปตามกระบวนการปัญหานะครับก็ มันก็มีเท่านี้นะครับการเผชิญปัญหานะ แล้วก็เขาก็ได้พูดถึง การใช้ชีวิตนะครับเขาบอกว่าในบางช่วงเวลาเนี่ยการมีชีวิตอยู่มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะมันอาจจะเต็มไปด้วยความรู้สึกภายในที่เกิดขึ้นโดยที่ เราควบคุมไม่ได้ครับเต็มไปด้วยเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงจากภายนอกที่ไม่เคยคิดมาก่อนว่า มันจะเกิดขึ้นนะครับชีวิตคือสิ่งที่เราต้องการความแน่นอนใช่ไหม สมบูรณ์แบบต้องทำให้มันดีที่สุดแต่ว่าความจริงมันกลับกลายเป็นสิ่งตรงข้ามคือมันช่างไม่แน่นอนเลยแล้วมันก็ไม่สมบูรณ์แบบด้วย และบางทีชีวิตก็หยิบยื่นสิ่งที่แย่ที่สุดให้กับเราเพื่อตอบแทนความพยายามหรือการทุ่มเทอย่างถึงที่สุดให้เรา ช่วงเวลานี้ครับหลายๆคนใกล้ตัวเนี่ยประสบปัญหาอุปสรรคแล้วก็เรื่องที่ไม่คาดฝันเมื่อเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นหลายครั้งมันก็กระทบชิ่งไปถึงคนใกล้ๆต่อเนื่องเหมือนวงคลื่นที่ไม่มีใครหยุดได้ ในภาวะนั้นนะครับ ก็เราอาจจะต้องการใครสักคนผู้ซึ่งไม่อาจสามารถช่วยได้หรอกแต่ว่า อย่างน้อยก็อยู่ข้างๆกันนะครับส่งพลังใจแล้วก็ตบไหล่เราเบาๆว่าอย่างน้อยก็มีกูนะใช่ไหมหรือว่าอย่างน้อยก็มีฉัน ในโลกที่ไม่แน่นอนนะครับเพื่อนๆท่ามกลางชีวิตที่ไม่แน่นอนเราไม่ต้องการบางสิ่งเราต้องการบางสิ่งที่แน่นอนใช่ไหม บางสิ่งที่พอจะเชื่อใจได้ว่ายังอยู่ตรงนั้นคอยมอบพลังแล้วก็ซับน้ำตาให้เรา สิ่งนั้นก็คือคนคนนี้สำคัญมากครับ ถ้าเรามีคนคนนี้สักคนหนึ่งอะที่ ไม่ว่าเราจะเจอปัญหาอะไรแล้วเขาก็ยังอยู่ตรงนั้นเสมอผมว่า มันก็จะ ทำให้เราพร้อมลืมตานะครับตื่นขึ้นมาในวันพรุ่งนี้แล้วก็เผชิญปัญหาหาวิธีแก้ใหม่ๆเพื่อสู้ความไม่แน่นอนของโลกแล้วก็ชีวิตอีกครั้งนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับผู้เขียนบอกว่าอยากส่งกำลังใจให้ผู้คนที่กำลังเผชิญหน้ากับปัญหาหนักหนา เขาบอกว่าเขาก็ไม่กล้าบอกนะว่าเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปเพราะว่าก็ไม่รู้ว่ามันจะใช้เวลายาวนานแค่ไหนที่มันจะผ่านไปจริงๆ ทั้งจากภายนอกแล้วก็ภายใน แต่ถ้าเหนื่อยก็ขอให้ใช้เวลากับคนคนนั้นคนที่พร้อมจะมอบความรักและความเข้าใจพร้อมจะอยู่ข้างๆท่ามกลางพายุนะครับ เราจำเป็นต้องมีบางคนที่แน่นอนในโลกที่ไม่แน่นอนนี้นะครับ แล้วก็มีความรักอยู่ในที่ใดที่หนึ่งซึ่งพร้อมให้เรากลับไปหา กลับไปโอบกอดแล้วก็ การมีชีวิตอยู่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยจริงๆนะแต่ผมก็อยากจะพูดบอกเพื่อนๆนะถึงพี่นิ้วกลมจะไม่กล้าแต่ผมกล้านะว่า สุดท้ายมันก็ผ่านไป ไม่ว่ามันจะนานแค่ไหนนะเพื่อนๆสุดท้ายมันก็ต้องผ่านไปนะครับ จำฟังคำนี้แล้วมันชื่นใจใช่ไหมฟังคำนี้มันชื่นใจ สุดท้ายยังไงมันก็ต้องผ่านไปนะครับ ปัญหาเนี่ยทำให้เรารู้ได้ถึงสัญชาตญาณการมีชีวิตใช่ไหมการแก้ปัญหาทำให้สมองมันได้ทำงาน ยิ่งปัญหายากก็แก้ได้ก็ยิ่งฟินนะ <laughs> ซึ่งผมว่าคำนี้มันก็เป็นการมองปัญหาที่มันค่อนข้างบวกดีนะ พอปัญหายากพอแก้ได้ก็ยิ่งฟินเพราะว่าพี่นิ้วกลมบอกว่าเขาเคยคุยกับ AE คนนึงว่าทำไมชอบงาน AE นะครับเขาก็บอกว่าเวลาแก้ปัญหาได้แล้วเนี่ยมีความสุข <laughs> บางคนก็สนุกกับการแก้ปัญหาเหมือนกันเราอาจจะเห็นชีวิตเขามีปัญหามากมายแต่นั่นคือความหมายสำหรับชีวิตเขา ขณะที่บางคนก็หนีปัญหาเพื่อไปเจออีกปัญหาหนึ่งนะครับแล้วก็สำหรับบางคนการที่ชีวิตไม่มีปัญหาเลยกลับกลายเป็นปัญหาไปเสียเอง ชีวิตที่ดีอาจจะเป็นชีวิตที่มีปัญหาในระดับที่เราพอจะมีปัญญาแก้ได้บ้างนะครับ เวลารู้สึกไร้สิ้นแรงพลังเนี่ยจงออกไปทำงานกับคนที่เปี่ยมพลังดูนะครับ ผมอยากจะเสริมอีกนิดนึงนะคือ ผมชอบอันนี้ที่พี่นุกรมเขาบอกว่า ชีวิตมันไม่ได้มีความหมายเลิศหรูอะไรหรอก เราก็แค่เกิดมาแล้วก็ต้องอยู่ต่อไปเราแค่ต้องหาอะไรทำเพื่อเติมเต็มช่องว่างในแต่ละวันแต่ละช่วงเวลาประคับประคองตัวเองให้มีความสุขตามอัตภาพ กับกิจกรรมที่มีโอกาสเลือกกับชีวิตที่พยายามจัดการให้อยู่ในจุดที่พึงพอใจโดยที่ไม่ประมาทนั่นเอง ก็แค่หาอะไรทำจนกว่าจะถึงวันสุดท้ายนั่นแหละซึ่งผมว่า พอเรามองชีวิตแบบนี้มันก็ทำให้เราปลงขึ้นเยอะนะใช่ไหม จริงๆเราก็เลือกไม่ได้หรอกใช่ไหมครับเพื่อนๆว่าเราจะเกิดมาไหม พอเราแต่สุดท้ายเราคือเราเกิดมาแล้วใช่ไหม <laughs> แล้วเราก็ต้องหาอะไรทำเพื่อให้เติมเต็มช่องว่าง เพื่อนๆคิดดูถ้าเราเกิดมาปุ๊บเราไม่ทำอะไรเลยนอกจากนั่งอยู่ที่จนแก่นั่งกินนอนขี้กินนอนขี้ <laughs> จนแก่มันก็จะไม่มีเรื่องราวอะไรใช่ไหมซึ่งมันก็เป็นไปได้มันก็ทำได้ใช่ไหมครับแต่เอาถ้าเอาตามโลกความเป็นจริงเนี่ยมัน ทุกคนล้วนจะต้องทำอะไรเพื่อเติมเต็มช่องว่างในแต่ละวันอยู่แล้วนะครับคือออกไปหาเรื่องอะไรใช่ไหมคนเรามันก็ต้องออกไปหาเรื่องอะไรทำ สุดท้ายเรื่องนั้นมันก็จะนำมาซึ่งสิ่งที่มีความสุขสิ่งที่ประสบความสำเร็จหรือแม้กระทั่งปัญหาก็ตามแต่ว่า สิ่งนั้นเราก็ สุดท้ายมันก็จะผ่านไปเหมือนอย่างที่ผมบอกนั่นแหละสุดท้ายเราก็แก้จนมันผ่านไปจนได้นะครับ เขาบอกว่าหากจะมีความหมายมากกว่านั้นสักหน่อยก็คือก็คงเป็นการเป็นเพื่อนมนุษย์ที่ดีกับคนรอบตัวนะไม่ให้คนที่เราปฏิสัมพันธ์ด้วยต้องทุกข์จากชีวิตที่ทุกข์พอแล้วนะครับเข้าใจมากขึ้นว่าเพื่อนทุกข์เพื่อนเกิดแก่เจ็บตายมีความหมายว่ายังไงถ้าเข้าใจความทุกข์ของตัวเองก็จะมีเมตตากับเพื่อนมนุษย์รอบตัวโดยอัตโนมัติอย่ามีชีวิตอยู่เพื่อเพิ่มเติมความทุกข์ให้คนอื่นให้พ่อกับแม่ได้ยิ้ม ให้คนรักได้หัวเราะให้ญาติโยมไม่เดือดร้อนใจจนเกินไปนักให้เพื่อนพ้องน้องพี่ที่รู้จักกันสบายใจเท่าที่จะทำได้ เราจะเป็นทุกข์และจะสมดุลชีวิตไปด้วยกันนะครับจะมีโอกาสได้นั่งทบทวนชีวิตกันอีกสักกี่ปีเนาะ หากคำตอบคืออีกหลายปีก็จะเป็นโจทย์ที่ยากหน่อย ได้แต่หวังว่า เราจะหาอะไรทำไปได้เรื่อยๆด้วยสภาพจิตใจแบบทำได้ก็ดีทำได้ก็ไม่เป็นไร ความแก่เดินทางมาเร็วนะครับ แต่ที่แปลกใจกว่านั้นคือ มันก็ไม่ได้น่ากลัวนะครับ <laughs> มันก็ไม่ได้น่ากลัวเลยนะครับ ในส่วนปัญหาผมชอบวันนี้นะเขาบอกว่า โลกนี้เต็มไปด้วยปัญหา ปัญหาของเราดูใหญ่โตเสมอนะปัญหาใหญ่ตอนเด็กมันก็กลับดูเล็กตอนโตใช่ไหม มีคนที่มีปัญหาหนักกว่าเรานะครับรู้ปัญหาคนอื่นจะทำให้ปัญหาเราเบาลงบ้าง โลกมีปัญหาที่แก้ได้และแก้ไม่ได้ บางปัญหาวิธีแก้ก็คือยอมรับว่าแก้ไม่ได้การพยายามแก้ปัญหาที่แก้ไม่ได้ก็คือความทุกข์ ไม่มีวิธีแก้แต่มีทางออกเสมอ บางทางออกคือการเริ่มต้นใหม่ <coughs> ออกไปจากวังวนปัญหาเก่าๆ ปัญหาบีบให้เราใช้ปัญญานะครับ ปัญหาก็ทำให้สมองเรากล้ามขึ้นนะครับ ปัญหาก็ทำให้ได้เจอเพื่อนคู่คิดนะครับคิดไม่ออกก็ควรหาหัวคิดอื่นนะครับ บางปัญหาต้องลองเปลี่ยนแว่นมองนะครับปัญหาของเราอาจจะไม่เป็นปัญหาของอีกคนเลยก็ได้ เรื่องยากของเราอาจจะง่ายมากสำหรับอีกคนใช่ไหม มีปัญหาให้พูดออกมาดีกว่าคิดวนในหัวนะครับ บ่นให้คนอื่นฟังบ้างบางครั้งก็ทำให้คิดออก ปัญหาก็ทำให้เราเก่งขึ้น บางปัญหาทำให้เรารู้ว่าเราไม่เก่ง บางปัญหาเกิดการตั้งโจทย์ยากเกินไปของเราเอง การงานคือการแก้ปัญหานะครับความสัมพันธ์คือการแก้ปัญหาความรักก็คือการแก้ปัญหา การมีชีวิตอยู่ก็คือการแก้ปัญหา ตราบที่เรายังอยากแก้ปัญหาแปลว่าเรายังมีใจให้สิ่งนั้น การแก้ปัญหาคือบทพิสูจน์ว่ายังไม่ถอดใจไม่ว่างานความสัมพันธ์ความรักชีวิต ดังนั้นก็ต้องยอมรับว่าบางปัญหาเราก็แก้ไม่ได้และได้เวลาเดินออกจากปัญหานั้นเพื่อเผชิญกับปัญหาใหม่นะครับ ปัญหาใหม่ที่เราอยากเต็มใจแก้นะครับ ใช่เราหลีกเลี่ยงปัญหาไม่ได้หรอกแต่เราควรใช้เวลากับปัญหาที่เราอยากแก้นะครับ คราวนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องสุขทุกข์นะครับสุขทุกข์ เรื่องสุดท้ายที่ผมอยากทิ้งท้ายในวันนี้นะครับ เขาบอกว่า มันจะมีสิ่งที่เป็นทุกข์เกิดขึ้นเสมอในชีวิตเรา ความทุกข์จึงเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เราหลีกหนีมันไม่ได้นะครับแต่ใจเย็นทุกข์ก็อาจจะเปลี่ยนเป็นสุขได้ เราใช้ความทุกข์พัฒนาตัวเองได้นะครับอย่ามองความทุกข์เป็นภาพนิ่งให้มองเป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับมันเปลี่ยนแปลง และเปลี่ยนไปในทางที่ดีได้นะครับ ทุกบางครั้งก็เกิดจากข้อกำหนดของเราเองว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้เท่านั้น พอทำใจให้มันหลวมขึ้นนะครับยืดหยุ่นหน่อยย่อมให้สิ่งนั้นคนนั้นเป็นอย่างอื่นบ้างก็ได้ทุกข์ก็จะอ่อนตัวลงนะครับ ถ้าทุกสิ่งได้ดังใจไปหมดอีกไม่นานก็ต้องตื่น ซึ่งผมว่านี้มันอ่านแล้วมันคิดนะก็คือถ้าทุกสิ่งได้ดังใจไปหมดนั่นก็คือความฝันแหละ ทุกสิ่งไม่มีอะไรที่มันได้ดังใจทั้งนั้นนะครับเราอาจจะได้ดังใจบางอย่างแต่ก็ไม่ได้ดังใจหมดทุกอย่างหรอกใช่ไหม เพราะไม่ได้ดังใจเราก็เลยมีโจทย์ให้ต้องเอาชนะนั่นเองเอาชนะอุปสรรค ก็คือสิ่งที่นำมาซึ่งความสุข <laughs> เหมือนก็วนมาที่เดิมเนาะ ความทุกข์ก็เลยเป็นส่วนประกอบของความสุขนั่นเองนะครับ รู้ว่าทุกข์ทำให้ทุกข์น้อยลงเพราะว่าเท่าทันความรู้สึกตัวเอง ยอมรับว่าตัวเองทุกข์ดีกว่าหลอกว่าตัวเองไม่ทุกข์นะครับหากมีปัญหาให้เผชิญหน้ากับมัน หาวิธีแก้เราจะเข้มแข็งขึ้นดีกว่าเบือนหน้าหนีแล้วถูกมันตามหลอกหลอนนะครับ ชีวิตที่เป็นสุขไม่ใช่ชีวิตที่ปราศจากความทุกข์นะครับ <laughs> แต่คือชีวิตที่ยอมรับว่าเป็นทุกข์เป็นเรื่องธรรมดานั่นเอง ผมว่าชีวิตเรามันจะง่ายขึ้นมากถ้าเรามองว่าทุกข์มันเป็นเรื่องธรรมดาแล้วก็ยอมรับมันนะครับยอมรับมัน ชีวิตนะครับอยู่กับมันข้ามผ่านมันไปครั้งแล้วครั้งเล่าทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับมันเป็นสิ่งที่เราต้องเจอนะครับ ทุกข์แล้วไม่ดิ้นรนด้วยอารมณ์แต่แก้ไขด้วยเหตุผลครับ ทันทีที่มีสติทุกข์จะหดตัวลงจากที่มันพองขยายอยู่ แพ้บ้างก็ได้แต่อย่ายอมลุกขึ้นใหม่เมื่อพร้อมครับ ทุกข์บ้างก็ได้ไม่งั้นจะเรียนรู้จากอะไรจะขัดเกลาตัวเองจากอะไรจะเติบโตจากอะไรนะครับ ทุกข์เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเพราะว่าชีวิตคือการจัดสมดุลระหว่างสิ่งที่ต้องการกับสิ่งที่เป็นจริงนะครับ ถ้าจัดการได้ก็จะทุกข์น้อยลง อย่าคาดหวังแต่ความสุขนั่นแหละทุกข์ที่สุด <laughs> เวลาทุกข์อย่าลืมว่าทุกคนก็ทุกข์ใจด้วยเรื่องอะไรอยู่เสมอนะครับไม่ใช่ว่าแค่เราคนเดียวในโลกที่ทุกข์หรอกณตอนนี้ที่เพื่อนๆฟังอยู่เพื่อนๆอาจจะทุกข์ถ้าเพื่อนๆรู้สึกทุกข์นะ ผมก็ทุกข์อยู่เป็นเพื่อนนะตอนนี้ที่ตอนอัดเนี่ย ผมก็รู้สึกเป็นทุกข์เหมือนกันผมเลยนำเสนอเรื่องนี้แหละ แล้วก็ให้ระลึกไว้เลยว่า ถ้าเพื่อนๆรู้สึกทุกข์นะครับคนอื่นก็รู้สึกทุกข์เหมือนกัน ไม่ใช่แค่เราคนเดียวในโลกนะครับคนอื่นทั่วโลกตอนนี้นะณวินาทีนี้รู้สึกทุกข์ อยู่นะครับ ไม่ใช่ทุกคนแต่ต้องมีคนทุกข์อยู่แล้วนะครับทุกเวลาทุกขณะ ไม่สบายใจก็เล่าให้คนอื่นฟังแชร์ความทุกข์ความทุกข์ก็จะลดลงนะครับ แล้วฟังความทุกข์คนอื่นก็ทำให้เราทุกข์น้อยลงเช่นกัน เราเป็นเพื่อนร่วมทุกข์กันทั้งหมดทั้งสิ้นจริงๆนะเหมือนบทแผ่เมตตาว่าไว้จริงๆเพราะฉะนั้นเราจึงควรเมตตาต่อกันเพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าคนที่ไม่ถูกใจเราเขาเป็นทุกข์กับโจทย์ไหนของชีวิตนะครับ ถ้าเป็นไปได้ ก็ไม่ควรเป็นชนวนความทุกข์ของใครนะครับ ทุกข์คือภาวะที่กำลังจะกลายเป็นความสุขถ้าเราอนุญาตให้ตัวเองทุกข์น้อยลงแล้วก็ไม่เหนี่ยวรั้งทุกข์นั้นไว้นะครับเราก็จะเป็นสุขแค่นั้นเอง ถ้าเราพยายามหยุดสิ่งต่างๆไว้กับที่นะครับย่อมทำให้เราเป็นทุกข์เพราะว่าความจริงล้วนเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา หากเราอนุญาตให้ทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงนะครับทุกข์ที่มีอยู่ก็เปลี่ยนเป็นสุขได้เช่นกัน เราเลือกสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้นะครับแต่เราเลือกได้ที่จะไม่ทุกข์กับสิ่งนั้น ให้พื้นที่และเวลากับความทุกข์นั้นรอให้มันสลายออกไปนะครับโดยที่ไม่ยื้อไว้ ใช่เราควรให้พื้นที่กับความทุกข์ครับเพราะว่าอย่ามองมันเป็นสิ่งแปลกปลอมที่ต้องกำจัดโดยเร็วนะ บางความทุกข์ก็ต้องใช้เวลามากหน่อยให้เวลากับตัวเองเพราะว่ายิ่งเร่งให้ทุกข์หาย มันก็ยิ่งทุกข์นะครับทุกข์นี่แปลกนะ ระหว่างทุกข์เรื่องนึงเราจะมีความสุขกับเรื่องนึงได้ใช่ว่าทุกข์เราจะต้องทุกข์ไปเสียทุกอย่าง นั่นหมายความว่ามีโอกาสของความสุขอยู่ในความทุกข์เสมอ แล้วก็ มีโอกาสความทุกข์อยู่ในความสุขเสมอ <laughs> มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะสุขๆทุกข์ๆนะมันเป็นชีวิตอะเนาะเพื่อนๆมันสุขๆทุกข์ๆกันไป เป็นงานเขียนที่มีคำว่าทุกข์มากนะครับแต่ก็หวังว่าอ่านแล้วจะเป็นสุขนะครับพี่นิ้วกลมบอกนะครับซึ่ง ดีมากๆเลยดีมากๆคราวนี้ผมก็จะ เอาอีกอันหนึ่งดีไหม ผมว่าเพื่อนๆอาจจะยังไม่อยากเลิกฟังนะครับ เดี๋ยวผมหาอีกอันหนึ่งที่ผมชอบนะ ก็คือ นี่แล้วกันประโยชน์ของความทุกข์ครับ ทุกคนที่เราเห็นว่าเขามีความสุขล้วนแล้วแต่มีความเศร้าส่วนตัวไม่แสดงออกมาให้ผู้คนเห็นได้ทั่วไปนะครับ คนที่แข็งกระด้างมีด้านอ่อนโยนกับคนที่ให้เวลานั่งฟังความคิดชีวิตและความทุกข์ของเขาคุณจะได้สัมผัสสิ่งนั้นถ้าให้เวลานะครับ ถ้ามองไกลๆจากหน้าฉากผ่าน Facebook Instagram แล้วก็รอยยิ้มเนี่ยดูเหมือนว่าความสุขมันครอบคลุมโลกใบนี้ใช่ไหมแต่ความจริง คือความทุกข์ลึกๆที่ไม่มีใครถ่ายรูปมันแล้วก็โพสต์บอกคนอื่น รับรู้ถึงความละเอียดอ่อนของความทุกข์ของผู้คนรอบตัว นอกจากหัวใจจะอ่อนโยนมากขึ้นเรายังรู้สึกดีกับทุกข์ของตัวเองมากขึ้นด้วยมองเห็นว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาที่ทุกคนล้วนต้องประสบนะครับ ยอมรับความทุกข์ของตัวเองไม่หลีกหนีผลักไสเป็นจุดเริ่มต้นของการพยายามรับรู้ความทุกข์ของคนอื่นโดยไม่บอกให้เขาต้องดีขึ้นเลิกทุกข์หรือว่าหยุดร้องไห้ อยู่กับความทุกข์ได้ให้เวลากับตัวเองให้เวลาคนอื่นให้ธรรมชาติได้จัดการกับความทุกข์โดยไม่เดือดร้อนจนเกินเหตุความทุกข์ที่พอกพูนมักเกิดขึ้นจากความรังเกียจที่เรามีต่อมัน ความดีงามการหันหน้าเปิดเผยความทุกข์สู่กันและกันฟังเนี่ยคือความรู้สึกใกล้ชิด สังเกตไหมว่าเพื่อนๆว่าเรามักจะรู้สึกสนิทใจกับคนที่เล่าความทุกข์ให้เราฟังนะครับรู้สึกว่าเราได้รู้จักกันจริงๆบางครั้งความสุขกลับสร้างระยะห่างขณะที่ความทุกข์กลับสร้างความแนบชิดเสียน้ำตาต่อหน้าใครก็มักจะได้มิตรภาพที่แน่นแฟ้นกลับคืนมา แล้วเราจะพบว่าไม่ต้องสุขตลอดนะครับขอแค่ เวลาเศร้าใจแล้วมีคนที่เราเปิดเผยความเศร้านั้นได้โดยที่ไม่ต้องตัดสินเรานะครับ ความทุกข์มีประโยชน์ของมันเมื่อเราจริงใจกับตัวเองจริงใจกับคนอื่นมันก็คือความจริงที่คนเก็บซ่อนนะครับแต่เมื่อเปิดเผยแก่กันและกันความทุกข์นี่เองที่จะสมานความอ่อนโยนในตัวคนเราเข้าด้วยกันได้อย่างดีนะครับ เราอาจทุกข์เพื่อรู้จักความจริงของชีวิตมากขึ้นเราอาจจะทุกข์เพื่อรู้จักกันและกันมากขึ้นเราอาจจะทุกข์เพื่อที่จะสุขจากการได้รับความปรารถนาดีจากคนที่นั่งข้างๆในวันที่เราทุกข์ใจ แล้วบอกกับเราว่าไม่เป็นไรและเขาก็เล่าความทุกข์ของเขาให้เราฟังบ้าง แล้วใจสองดวงก็หลอมรวมเข้ากันด้วยนาทีนั้นนะครับ ซึ่งงานเขียนพี่นุกรมอาจจะมีความสัมพันธ์เข้ามานะแต่สำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีความสัมพันธ์นะซึ่งผมก็ใจดี <laughs> ไม่ได้มีสัมพันธ์อะไรมากมายแล้วก็อาจจะบางคนอาจจะไม่มีคนคอยบอกว่าเอ้ยไม่เป็นไรเลยอะแต่ผมอยากจะบอกเองนะ ทิ้งท้ายอย่างนี้นะว่า ไม่ว่าเพื่อนๆจะเจอปัญหาอะไรอยู่นะครับ เราเป็นเพื่อนกันแล้วก็ ไม่ว่าปัญหานั้นมันอาจจะดูยากนะหรือว่าเรากังวลคิดไปถึงอนาคตว่าเอ้ยมันยากแน่เลยไม่อยากเจอเลยไม่อยากจะเจอประสบการณ์นั้นเลยนะครับแต่เชื่อเถอะเพื่อนๆถ้าไม่เจอก็แล้วไปใช่ไหม <laughs> ถ้าไม่สุดท้ายแล้วถ้าเราไม่เจอมันอาจจะไม่เจอก็ได้ปัญหานั้นใช่ไหมถ้าไม่เจอก็ ก็ปล่อยมันผ่านไปดีกว่าไปนั่งคิดถึงมันแต่ถ้าสุดท้ายมันเจอ ก็ณตอนนี้เรายังไม่เจอ ครับแต่ถ้าคิดวางแผนเอาไว้แล้วเนี่ยก็ปล่อยมันซะ วางแผนให้เวลาวางแผนวิธีรับมือกับปัญหานั้นถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆ เขียนไว้ก็ได้แล้วถึงเวลาปุ๊บก็ปล่อยมัน นะปล่อยมันแล้วก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขในทุกๆวันแล้วก็ ไม่เป็นไรถ้าสุดท้ายเพื่อนๆเลือกทุกข์ไม่ได้เราเป็นเพื่อนกันแล้วก็ มันจะต้องดีขึ้นแล้วสุดท้าย all things must pass นะครับ ทุกสิ่งมันต้องผ่านไป แล้วพอเราโตรู้ว่าเราแก่ขึ้นเนี่ยเราก็จะมานั่งนึกย้อนทีหลังว่าเฮ้ย ตอนนั้นกูเครียดกับเรื่องแค่นี้เหรอวะใช่ไหมตอนนั้นเอ้ยมันก็จัดการไม่ได้ยากเนี่ยทำไมเราต้องไปนั่งเครียดถึงขนาดแบบเป็นวันเป็นสัปดาห์บางทีบางคนอาจจะเครียดเป็นเดือนอะไรกับเรื่องแบบ ที่เราตอนนั้นเราคิดว่าใหญ่ใช่ไหมคือตอนเราแก่ๆเรามานั่งนึกตอนเราเด็กๆเฮ้ย ทำไมเราเครียดกับเรื่องแค่นั้นเหมือนตอนเราเด็กๆที่แบบเราใส่ชุดไปผิดเนี่ยตอนอนุบาลตอนประถมเนี่ยเราใส่ชุดไปผิดเฮ้ยไม่เหมือนเพื่อนเราเครียดจนจะร้องไห้ใช่ไหมหรือว่าเอ้ยเราลืมเอาหนังสือมาแล้วเราก็เครียดจนแบบร้องไห้ บอกพ่อต้องเอามานะ <laughs> นู่นนี่นั่นใช่ไหมครับ ซึ่งตอนเด็กๆอ่ะเราคิดว่ามันเป็นปัญหาใหญ่ระดับแบบที่สุดในชีวิตเราเลยแต่ พอเราโตแล้วพอเรามานั่งย้อนนึกอ่ะเฮ้ย ปัญหานั้นทำไมเราต้องเครียดด้วยเราก็ขำกับตัวเองใช่ไหมครับซึ่งมันจะเกิดขึ้นเหมือนกันถ้าเพื่อนๆแก่ตัวไปนะครับแต่ตอนนี้เพื่อนๆไม่ได้แบบเพื่อนๆอาจจะ20 30 40แต่เพื่อเมื่อแก่ไปพอเพื่อนๆอายุ60หรือแม้กระทั่งตอนนี้20อาจจะโตไปประมาณ30 40เนี่ยเพื่อนๆก็มานั่งย้อนนึกเฮ้ยตอนนั้นเราเครียดกับเรื่องแบบนี้หรอวะ ช่างน่าตลกใช่ไหม ซึ่งพอเราไปอายุ30 40เนี่ยเราก็จะไปเจอปัญหาใหม่แล้วพอเราแก้ปัญหานั้นได้พออายุ60 80ปุ๊บเราก็มานั่งยึด จริงๆมันก็แก้ได้สุดท้ายเราก็ผ่านมันมาได้ครับเพราะฉะนั้น มันเป็นเรื่องปกติที่เพื่อนๆจะต้องเจอปัญหาอะไรต่างๆนะครับก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็ จะอยู่เป็นเพื่อนกับเพื่อนๆอย่างนี้เสมอนะครับโอเค วันนี้เว่นเวอร์นะ <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ